คำถามต่อมา อัสสลามุอะลัยกุมครับ ผมชื่อ มูฮัมหมัด มูบัชชิดเราะมาน จากบุคุระ บังคลาเทศ ผมเป็นนักศึกษาชั้นสิบสอง เพื่อนคนหนึ่งของผมกำลังจะค่อยๆกลายเป็นเอทิส เขาได้บอกให้ผมรู้เกี่ยวกับความสับสนทั้งหมดของเขาที่มีต่ออิสลาม ผมพยายามสุดความสามารถ เพื่อที่จะตอบคำถามเขาโดยการดูวิดีโอของคุณและข้อมูลจากแหล่งอื่นๆ เมื่อไม่นานมานี้คำถามของเขามีอยู่ว่าผู้ชายนั้นถูกดึงดูดด้วยกับผู้หญิงดังนั้นจึงทำให้ผู้ชายนั้นต้องทำสิ่งที่ไม่ดีโดยกับการมองไปยังผู้หญิงเนื่องด้วยเหตุนี้จึงทำให้ผู้ชายและผู้หญิงนั้นต้องทำบาปดังนั้นแล้วคนที่เป็นผู้หญิง จึงต้องสวมใส่ฮิญาบดังนั้นคำถามของเขาก็คือ ผู้หญิงก็ถูกดึงดูดด้วยกับผู้ชายเช่นเดียวกัน ดังนั้นผู้ชายก็ต้องสวมผ้าฮิญาบเหมือนกับผู้หญิงด้วยสิ จะตอบคำถามนี้อย่างไรดีครับ คุณมูฮัมหมัดบูบัชชิต ได้ถามคำถามที่เขาได้ถูกเพื่อนเขาถามมาอีกทีหนึ่ง ที่เขาอ้างว่ามีความเป็นไปได้สูงที่จะกลายเป็นเอเทสและคำถามที่ถูกถามก็คือ ผู้ชายนั้นถูกดึงดูดด้วยกับผู้หญิงจึงมีการทำสิ่งที่ไม่ดีโดยที่ผู้ชายจ้องมองไปยังผู้หญิงเมื่อเป็นเช่นนี้ผู้ชายกับผู้หญิงจึงดึงดูดต่อกันและกันและทำให้พวกเขาต้องทำบาปพวกเขาอาจจะไปทำซีนาผิดประเวณีกันหรือมีชู้ แต่ก็นั้นก็ตามผู้หญิงก็ถูกดึงดูดด้วยกับผู้ชายด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นแล้วเหมือนที่ผู้หญิงต้องสวมฮิญาบผู้ชายก็ต้องสวมฮิญาบด้วยเช่นกันไม่ใช่หรือ ผมเห็นด้วยกับคุณเลยทีเดียวในอิสลามนั้นฮิญาบมีสำหรับทั้งผู้ชายและผู้หญิง เงื่อนไขส่วนใหญ่ของฮิญาบนั้นเหมือนกันระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงมีบางสิ่งบางอย่างที่แตกต่างกัน และในกุรอานนั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึงฮิญาบสำหรับผู้ชายในตอนแรกจากนั้นก็ได้กล่าวถึงฮิญาบสำหรับสตรีอัลลอฮฺได้กล่าวไว้ในกุรอานสุเราะห์นูบทที่ยี่สิบสี่องค์การที่สามสิบว่าจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดแก่บรรดามุมินให้พวกเขาลดสายตาของพวกเขาลงต่ำและให้พวกเขารักษาทวารของพวกเขา และอย่าได้เผยออกมา ให้พวกเขาลดสายตาของพวกเขาลงต่ำและให้พวกเขารักษาทวารของพวกเขา ครั้งหนึ่ง มีชายหนุ่ม คนหนึ่งที่จ้องมอง ผู้หญิงเป็นระยะเวลาที่ยาวนานดังนั้นผมจึงบอกเขาไปว่าคุณครับคุณกำลังทำอะไรอยู่นี่มันไม่เป็นที่อนุญาตในอิสลามนะครับ เขาจึงบอกผมกลับมาว่าท่านนบีได้กล่าวว่าการมองครั้งแรกนั้นได้การอภัยแต่การมองครั้งที่สองนั้นเป็นสิ่งที่ต้องห้ามผมยังมองครั้งแรกไปได้ไม่ถึงครึ่งเลย ท่านนบีหมายถึงอย่างไรกันที่ท่านได้กล่าวว่าการมองครั้งแรกได้การอภัยส่วนการมองครั้งที่สองนั้นเป็นสิ่งที่ต้องห้ามแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะจ้องมองผู้หญิงสิบนาทีโดยไม่กระพริบตาเลยแล้วก็กล่าวว่าผมยังมองไม่เสร็จเลยสิ่งที่ท่านนบีหมายถึงก็คือว่าถ้าคุณมองไปยังผู้หญิงด้วยความบังเอิญ ก็อย่าได้มองอีกครั้งหนึ่งเพื่ออะไรอะไรกับความสวยงามของเธอ หรือเมื่อคุณกำลังเดินอยู่แล้วก็พบว่ามีผู้หญิงอยู่ตรงนั้น เช่นนั้นแล้วทันทีที่คุณมองไปยังผู้หญิงคุณก็จะต้องลดสายตาลงต่ำอย่าได้จ้องมองเธอและอย่าได้อะไรอะไรกับความสวยงามของเธอดังนั้นแล้วในอิสลามถ้าผู้ชายจ้องมองผู้หญิงหรืออะไรอะไรกับความสวยงามของผู้หญิงก็ถือว่าเป็นสิ่งต้องห้ามที่กล่าวมานี่คือฮิญาบสำหรับผู้ชาย โองการถัดไป ได้พูดถึงฮิญาบสำหรับสตรี อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานสุเราะห์นูบทที่ยี่สิบสี่โองการที่สามสิบเอ็ดว่าและจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดแก่บรรดามุมินะห์ ให้พวกเธอลดสายตาของพวกเธอลงต่ำและให้พวกเธอรักษาทวารของพวกเธอและอย่าเปิดเผยเครื่องประดับของพวกเธอเว้นแต่สิ่งที่พึงเปิดเผยได้ และให้เธอปิดด้วยผ้าคลุมศีรษะของเธอลงมาถึงหน้าอกของเธอ และอย่าให้เธอเปิดเผยเครื่องประดับของพวกเธอ เว้นแต่แก่สามีของพวกเธอ หรือบิดาหรือบิดาของสามีของพวกเธอหรือลูกชายของพวกเธอและตามรายการของผู้ที่เป็นมะรอม และเกี่ยวกับเงื่อนไขต่างๆของฮิญาบนั้น เงื่อนไขพื้นฐานของการแต่งกายสำหรับผู้ชายนั้นมีอยู่หกเงื่อนไขสำหรับผู้ชาย นั้นจะต้องปกปิดตั้งแต่สะดือถึงหัวเข่าสำหรับผู้หญิงนั้นจะต้องปกปิดทั้งร่างกายยกเว้นใบหน้าและมือจนถึงข้อมือ นี่คือข้อแตกต่างเดียวเท่านั้นระหว่าง ชายกับหญิงในเรื่องขอบเขตการปกปิดอุลามะบางท่านได้บอกไปจนถึงขั้นว่า ใบหน้า แม้แต่ใบหน้าก็ต้องปิดด้วย ส่วนเงื่อนไขของฮิญาบอีกห้าข้อที่เหลือ การแต่งกายนั้นจะเหมือนกันระหว่างชายกับหญิงนั่นก็คือชุดที่พวกเขาสวมใส่ต้องไม่รัดรูปจนกระทั่งทำให้เห็นสวดทรง ข้อที่สาม ข้อที่สามชุดจะต้องไม่โปร่งแสงจนกระทั่งมองผ่านไปได้ ข้อที่สี่มันจะต้องไม่มีสีฉูดฉาดจนกระทั่งดึงดูดความสนใจของเพศตรงข้ามข้อที่ห้า จะต้องไม่เป็นชุดที่เหมือนกับเพศตรงข้าม และข้อที่หกจะต้องไม่เป็นชุดที่เหมือนกับชุดของผู้ปฏิเสธศรัทธา แต่ที่กล่าวมานี่เป็นเพียงฮิญาบในเรื่องของการแต่งกายแต่ยังไม่ถือว่าเป็นฮิญาบที่สมบูรณ์แบบฮิญาบโดยสมบูรณ์แบบทั้งหมดนั้นนอกเหนือไปจากฮิญาบในเรื่องการแต่งกายปกปิดร่างกายแล้วก็จะมีฮิญาบที่รวมไปถึงลักษณะการพูดคุยของคนคนหนึ่งลักษณะการเดินของคนคนหนึ่งความคิดของคนคนหนึ่งคนคนหนึ่งมีลักษณะที่ดูภายนอกเป็นอย่างไรทั้งหมดที่กล่าวมานี้ถูกรวมอยู่ในคำว่าฮิญาบ ฮิญาบไม่ใช่เรื่องการปกปิดอย่างเดียวแต่การปกปิดร่างกายนั้นเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของฮิญาบ นั่นคือเหตุผลที่ว่านอกเหนือไปจากการปกปิดร่างกายแล้วก็จะต้องดูด้วยว่าคนคนหนึ่งพูดจาอย่างไรคนคนหนึ่งดูภายนอกเป็นอย่างไรคนคนหนึ่งเดินในลักษณะแบบไหนคนคนหนึ่งคิดอะไรอยู่ทั้งหมดที่กล่าวมานี้นั้นคือส่วนหนึ่งที่ถูกถือว่าเป็นฮิญาบด้วยกันทั้งนั้นดังนั้นแล้วผมจึงเห็นด้วย กับ คำถามที่เพื่อนของผู้ถามคำถามนี้ได้ถามมาว่าผู้ชายก็จะต้องทำการฮิญาบเช่นเดียวกันด้วยไม่ใช่หรือแน่นอน พวกเขาก็จะต้องทำการฮิญาบด้วยเช่นกัน และเกี่ยวกับผู้ถามคำถาม ว่าผู้ชายและผู้หญิงไม่ทำการฮิญาบก็จะถือว่าพวกเขาทำบาปซึ่งกำลังพูดถึงการทำซีนา ซีนาจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อทั้งสองทำบาป ถ้าคนหนึ่งจากทั้งสองยึดมั่นในอิสลามซีนาก็จะไม่มีทางเกิดขึ้นได้นั่นก็หมายความว่าทั้งสองนั้นได้ฝ่าฝืนกฎว่าโดยฮิญาบทั้งผู้ชายและผู้หญิงส่วนใครเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนั้นก็อีกประเด็นหนึ่ง ดังนั้นแล้วฮิญาบนั้นก็เหมือนกันทั้งชายและหญิงในเรื่องที่เกี่ยวกับการที่พวกเขานั้นจะต้องลดสายตาลงต่ำพวกเขาจะต้องมีความระมัดระวังในขณะที่พวกเขากำลังคุยกันหรือในขณะที่เขาคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดอยู่และอื่นๆข้อแตกต่างเดียวเท่านั้นก็คือขอบเขตในการแต่งกายเพียงเท่านั้น และเหตุผลก็คือว่า ผู้ชายนั้นจะถูกดึงดูดได้มากกว่าเพื่อให้มองไปยังผู้หญิงเมื่อเทียบกับการที่ผู้หญิงถูกดึงดูดให้มองไปยังผู้ชาย และสิ่งดังกล่าวนี้ได้รับการพิสูจน์ในทางวิทยาศาสตร์มีงานวิจัยออกมาหลายชิ้น ถ้าคุณลองค้นหาดูใน Google ก็จะสามารถเห็นได้เลยว่ามีงานวิจัยหลายชิ้นและในวันนี้วิทยาศาสตร์ได้บอกให้เรารู้ว่าเมื่อผู้ชายมองไปยังที่ผู้หญิงลูกตาดำของเขาจะขยายพองมากกว่าเขาจะมีความตื่นตัวทางเพศมากกว่าเมื่อเทียบกับผู้หญิงมองมายังผู้ชาย ลูกตาดำของเขาจะพองโตน้อยกว่า ดังนั้นแล้วตามที่ได้กล่าวไปนี้นั้นมันเป็นข้อมูลในทางวิทยาศาสตร์ว่านี่คือธรรมชาตินี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมผู้หญิงจึงจะต้องปกปิดร่างกายมากกว่าผู้ชาย ส่วนเงื่อนไขอื่นๆก็จะเหมือนกันไม่ว่าจะลักษณะในการพูดคุยการเดินหรือความรู้สึกนึกคิดของพวกเขาการลดสายตาลงต่ำนั้นเหมือนกันนอกเหนือจากขอบเขตในการปกปิดร่างกายและ ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่ชายและหญิงที่ต้องรักษาฮิญาบเอาไว้ และซีนาซึ่งเป็นบาปใหญ่นั้นจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อทั้งชายและหญิงนั้นฝ่าฝืนกฎของฮิญาบแต่ถ้ามีคนหนึ่งคนใดรักษาฮิญาบเอาไว้ซีนาก็จะไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นได้ดังนั้นแล้วผมจึงเห็นด้วย กับเพื่อนผู้ที่ถามคำถามนี้ใช่ครับว่าทั้งชายและหญิงจะต้องรักษาฮิญาบเอาไว้และทั้งสองจะต้องรับผิดชอบไม่ใช่ผู้หญิงอย่างเดียวที่ต้องรับผิดชอบแต่ทั้งผู้ชายและผู้หญิงและผู้ชายจะต้องรับผิดชอบนั่นคือสิ่งที่อัลกุรอานได้กล่าวไว้ถึงซานียะและซานีเอ่อสำหรับสำหรับผู้หญิงที่ทำซีนาและสำหรับผู้ชายที่ทำซีนา เช่นนั้นแล้วก็จะมีการลงโทษบัญญัติเอาไว้ดังนั้นแล้วทั้งสองจะต้องรับผิดชอบ แล้วก็ทั้งสองจะต้องรักษาฮิญาบด้วยหวังว่านั่นคงได้คำตอบแล้วนะครับ